รถเขาทุกคัน เป็นไงสวยป่ะเข้าป่ะ เข้าป่ะ ขายแลกกัน ขาย เออเข้า
ว่า เมื่อวานเขาใจจะขาดเป็นคาบูให้
กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel MIB Man in Bike ฮะ วันนี้มากับพี่อาร์ตและพี่อาร์ต <laughs> แล้วก็ ผ่านมาพบเจ้า CB 400 นะฮะ แต่ว่าแต่งแบบ ก็คือสไตล์แบบ ค่อนข้างที่จะดิบเลยทีเดียวนะฮะ ก็เลยเกี่ยวมาเหมือนกันเหมือนทุกครั้งนะฮะ เกี่ยวมาวันนี้ขออภัยมาในโทนมืดหน่อยเพราะว่าขับรถมาถึงที่นี่ก็ มืดแล้วเนาะ แต่ก็เอาละอยากพาชมรถสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมรถสวยๆกันนะฮะวันนี้เดี๋ยวเรียนเชิญ พี่เจ้าของรถมาดีกว่าว่าซื้อมาเท่าไหร่ทำอะไรไปบ้างแล้วก็ได้มาสภาพแบบนี้เลยหรือเปล่าเนาะเรียนเชิญหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อโจครับชื่อโจ
พี่โจนะฮะพี่โจปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับพี่
เป็น ผู้จัดการวิทยาลัยที่วิไลปางกูนี่เองครับ
วิทยาลัยผู้จัดการนี่มีเด็กๆในสังกัดไหมฮะ
ครับ ครับ มีแต่เด็กนักเรียนครับ
เป็นเด็กนักเรียน
เด็กในวิไลครับเด็กนักเรียน
<laughs> เด็กอ๋อ
ครับเพิ่งย้ายมา
เป็นผู้จัดการแล้วมันเกี่ยวกับการสอนไหมเนี่ยนี่
ครับ มันจะเป็น โรงเรียนเอกชนก็คือถ้าเป็นพวกการเรียนการสอนบุคลากรเป็นครูก็จะเป็นผอ.ดูแล
พอดูแล
ครับของผมก็จะเป็นพวกงบประมาณพวกการจัดซื้อจัดจ้าง
อ๋อแต่ดูแบบผู้จัดการยังหนุ่มๆอยู่เลยนะเออ
ครับ ครับ
ถ้าสาวๆจะติดเยอะนะ
ครับ
เอาละทีนี้พอดีได้มาเห็นเนาะผู้จัดการชื่ออะไรน้องพี่จำได้พี่โจ
ชื่อโจครับชื่อโจ
พี่การโจพี่โจเนี่ยซื้อรถคันนี้เป็น CB
CB 400 Super 4 ปี 93 นะครับเพราะว่าเห็นเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นปี 93 น่าจะ
ปี93เลยทีเดียวตอนซื้อเท่าไหร่ฮะ
ผมไปได้มา45,000 หรือ 44,000
45,000
ครับประมาณนี้
ประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้นแล้วก็
ครับ
ได้มาทำอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ได้มาผมเอามาแค่ติดกระจกเพิ่ม
อย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่า
ติดกระจกเพิ่ม
เจ้าของเขาทำให้หมดแล้วอ่ะ
นี่คือสภาพนี้ได้มา 45,000 เลยเนาะ ก็คือแบบคุ้มมากๆพี่โจนี่เคยขี่แบบสุดๆไหมฮะว่ามันได้เท่าไหร่
คันนี้เหรอครับ
ครับ
ผมลองขับดูกับเพื่อนนะ กับเพื่อนผมไว้เพื่อนได้ประมาณ100อันนี้ก็คือผมยังไม่ได้สุดนะครับก็คือปล่อยไปก่อน
ยังไม่สุดนะ ก็คือหมายถึงว่าสุดของเราที่เราเคยขับมา
สุดของเรา ครับผมรู้สึกประมาณ150หรือ160เลย
160
ครับ
ก็ยกคันเร่งแล้ว
ก็ปล่อยแล้วครับหน้าลูกหน้าแม่หน้าพ่อเริ่มลอยมาแล้วตอนนี้
ไม่ไหวแล้ว อ๋อ เรียบร้อยมาแล้ว
ครับ
แต่ว่าได้ท่อ M4 ท่อ M4 มาด้วยเนาะ
ครับ
แล้วก็สีเนี่ยเขาเรียกว่า ไอสีตัวนี้ไอโอ๊ตเรียกว่าอะไรวะเทาลัมบู เทาลัมบูเนาะพวกเนี้ยก็คือปัจจุบันเนี่ยสีเนี่ยกำลังฮิตเลยแล้วพี่โจได้มาก็คือซื้อมานานหรือยังฮะ
ประมาณช่วงต้นปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้วด้วย
ต้นปีแล้วน่าจะประมาณช่วงเดือนมีนาปีที่แล้ว
โอ้โห
มีนาปีที่แล้ว
เนี่ยสีเนี่ย กำลังมาเลยนะปีนี้ก็กำลังมาเลยสีนี้เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เอ่ยนะฮะนิสสันตอนนี้เป็นสีที่ออกจากศูนย์ก็ มีสีนี้แล้วนะ
ครับ
นิสสันก็คือสีเทนเนี้ยเผื่อพี่โจได้ใช้ก่อนก็คือกำลังจะเปลี่ยนสีแล้วด้วยอาจจะแบบว่าลอกออกหมดคือเหลือแต่สีสนิมก็ได้เนาะก็อาจจะเป็นแบบสไตล์เนาะ <laughs> ก็คือมันเห็นน้องแถวบ้านลอกออกหมดเลยนะเป็นสนิมเลยเขาแกแบบ
ครับ
custom มาเต็มที่เลยอะไรเงี้ย
ครับ
เนี่ยเป็นซูเปอร์ปี94
93ครับ
93
โอ้93
ปีนี้มันเท่าไหร่วะ2020
2021
เฮ้ย21
2021 21
21
21ครับ
โอ้
ครับ20กว่าปี
มี10 กว่าปี
น่าจะเป็นรุ่นน้องผมไม่กี่ปีอ่ะอันนี้
<laughs> สภาพแบบ สวยมากเลยทีเดียวเนี่ยโดยเฉพาะเนี่ยท่อนี้น่าจะลั่นหน้าดูนะน่าจะลั่นหน้าดู
ต้อง
เดี๋ยว
ต้องชมเจ้าของเก่าครับผมว่าเจ้าของเก่าเขาทำรถดี
แต่ใช่เจ้าของเก่าทำรถค่อนข้างสวยนะมันเขาเรียกว่าแนวแบบ custom เนาะ
ครับ
custom คือแบบ มันดูแบบเป็นเอกลักษณ์ของมันมันเตี้ยด้วยนะเตี้ยด้วยเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวพี่โจลองคอมให้ดูหน่อยสูงพี่โจลองสูงเท่าไหร่ฮะ
ผมประมาณ173 74นี่แหละครับ
73 74 ครับพี่โจนี่ใหญ่ไหมฮะ
ครับ อ่า
ไม่มาตัวใหญ่
กำลังคิดอยู่ว่าจะตอบยังไงดี
<laughs>
เดี๋ยวลองคอมเนี่ยครับ
ลองคอมดูเนาะ
ครับก็
นี่ด้วยความสูงประมาณ70 173 74เนาะ
เต็มเท้าดี
เต็มเท้าเลยย่อๆเนาะย่อๆคือย่อๆแสดงว่าคนเตี้ยๆเนี่ยต้องใส่สบายๆ
เหลืออีกต่างหากพี่
เน้นเตี้ยเกินไปหรือเปล่า
ไหนลองเตี้ยเตี้ยขึ้นมา
แม่
ฮะ
ไอ้ผู้หญิงขับก็ได้นะจริงๆผู้หญิงขับก็ได้
พี่เอาใหญ่เลยนะ
เตี้ยเตี้ยลองคอมดูเตี้ย นี่นะสำหรับคนเตี้ยนะ
ผมสูง160นะ
เหรอสูง110อ่ะสมมติก็ไม่ถือว่าเตี้ยหรอก160
ต้องเน้นก็ได้พี่ หยุด ส้นเท้าถึงพื้นไหม
เออ ไม่หรอกโอ๊ตมันไอโอ๊ตมันเตี้ย
ไม่ต้องเน้นพี่
<laughs> โอเคเดี๋ยวมาฟังซุ้มเสียงกันดีกว่ามาฟังซุ้มเสียงว่าแบบเสียง Super Four Super Four อุ้ยเนี่ยเสียบกุญแจอยู่ด้านข้างเนาะไอเราก็มองอยู่ว่ากุญแจมันอยู่ตรงไหน
ครับ
เออ เนี่ย เสียบกุญแจตรงนี้ฮะ
ตัวนี้เจ้าของเขาทำระบบสตาร์ทให้ผม2ระบบ ตรงนี้ก็ได้หรือจะบิดสตาร์ทแบบรถยนต์ก็ได้นะ
โอ๊ตบิดสตาร์ทก็ได้
ครับ
อัดคลิปเสียงเพลงปานีให้ฟังด้วย
โอ้ สตาร์ทตรงนี้ สตาร์ทตรงนี้เลยนะโอ้โหแบบ โคตรเฟี้ยวอ่ะ แต่ว่าไม่ Super Four จริงๆอ่ะมันไม่ได้สตาร์ทตรงนี้ใช่ไหม หรือยังไง
ไม่ได้สตาร์ท
สตาร์ทเหมือนมอเตอร์ไซค์ปกติแต่นี่คือแบบเมื่อกี้นี่สตาร์ทตรงนี้นะ
ครับ ครับบิดแบบรถยนต์เลย
บิดโอ้โห
สตาร์ทมือก็ได้
แบบเฮ้ยแต่ เสียงไม่ดังนะ เสียงไม่ดังนะ
ครับ
หรือว่าเราอย่างนี้เดี๋ยวลองแบบ ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะก็เอาเรื่องเหมือนกัน
เสียงเดินเบานุ่ม
แต่เดินเบาแบบ
เบาเบาเบาเพราะหน่อย
เอาเป็นว่า ช่อง MIB ทั้งทีถ้ามาแล้วไม่ขี่รถเขาก็ไม่ใช่ MIB ทุกคัน เป็นไงเหมือนป่ะเข้าป่ะ
เข้า
เข้าป่ะ
ขาย
แลกกัน
ขาย
เฮ้ย
เข้า
ว่า เมื่อวานใจจะขาดเป็นคาบู
ไม่ออกทำไม ไม่จับคานทางไว้อะ ไม่จับคานทาง
ไม่ขาแจ ยาว
เหรอ
ยาวมาก
เหรอ
ลองไหม
คานสูงเหรอ
ฮะ
คานสูงเหรอ
ใช่
ไม่หรอก
ไม่ลองเหรอ เนี่ย Super Four ก็ขี่มันเหมือนกันนะเนี่ย
มันเริ่ม
Super Four
มอดลง
ยอดอ่ะ
เจ้าของเขาไปตัดท้ายออกเขาทำท้ายเอง